และพรุ่งนี้นะคะจับตาไปที่กกต.ซึ่งเผชิญกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ก่อนหน้านี้เรื่องของการเดินทางไปศึกษาดูงานในต่างประเทศนะคะแต่กิจกรรมในวันพรุ่งนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันจะเป็นอีกครั้งหนึ่งค่ะที่จะมีการชี้แจงรายละเอียดบัตรเลือกตั้ง2ใบ2สีจะทำยังไงไม่ให้ผู้มีสิทธิ์สับสนค่ะ เปิดเผยกันอยู่เป็นระยะนะคะสำหรับการเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับปัญหาหนึ่งที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ก็คือบัตรเลือกตั้งค่ะกกต.จะชี้แจงรายละเอียดเรื่องบัตร2ใบป้องกันการสับสนนะคะไปดูกันในรายละเอียดค่ะสำหรับใบที่1บัตรเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตบัตรสีม่วงนะคะมีหมายเลขผู้สมัครและช่องให้กากบาทจะไม่มีชื่อผู้สมัครและโลโก้ของพรรคค่ะ ส่วนใบที่2บัตรเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อสีเขียวมีสัญลักษณ์หรือเครื่องหมายของพรรคการเมืองและมีชื่อพรรคในบัตรเลือกตั้ง โดยการเลือกตั้งล่วงหน้า7พฤษภาคม เลือกตั้งทั่วไป14พฤษภาคมนี้เข้าคูหาเลือกคนที่รักและพรรคที่ชอบได้ตั้งแต่8นาฬิกาจนถึง17นาฬิกาค่ะซึ่งในวันพรุ่งนี้นายอิทธิพรบุญประคองประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งจะมาพร้อมกับกรรมการการเลือกตั้งเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะในกิจกรรมรณรงค์ Kick Off สร้างความตระหนักรู้และการประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งสสภายใต้แคมเปญไทยโหวตคนไทยพร้อมใช้สิทธิ์ค่ะ